สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ ค่ะเฮาก็มาต่อภาคที่สองเนาะค่ะว่าอ่าเป็นหยังอ่าคนจีนที่เขาเป็นเจ้าของภัตตาคาร เป็นหยังเขาฮักบ้านหลังนี้แฮงเขามักแฮงเขามักแฮงเขาอยากได้แฮงเป็นหยังเขาถึงตัดสินใจแบบฉับพลันบ่ซื้อบ้านหลังนั้น มันเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะมาที่นี่อืมนัทก็เลยแบบว่าตอนนั้นคือแบบสามีนัทป่วยบ่สบาย ก็เลยโทรไปบอกพ่อแม่ว่าอ่า บอกพ่อแม่ว่าให้ดูดวงให้แน่ว่านัทมีเคราะห์บ่สามีมีเคราะห์บ่หยังประมาณนี้นะอยากอยากอยากเบิ่งว่าเป็นจั่งใดประมาณนี้น่ะค่ะ บัดทีนี้พ่อแม่ก็เลยไปเบิ่งให้ ก็ปรากฏว่าเพิ่นก็ท้วงเนาะค่ะว่าสามีนัทเพิ่นเห็นแบบว่าเป็นจุดดำๆในขาสามีอ่าซึ่งสามีนัทเพิ่นมีเคราะห์เนาะค่ะแต่ว่าสำหรับตัวนัทนัทบ่มีนัทก็บ่ค่อยเอ่อมีเคราะห์ปานใด แต่ว่าเอ่อสามีน่ะมีเคราะห์เพิ่นเห็นแบบว่าจุดดำๆในขาแต่บ่ฮู้ว่ามันคืออิหยังอ่าบัดทีนี้พ่อนัทก็เลยอ่าบ่ได้เอารูปไปมื้อนั้นก็เลยเพิ่นก็เลยกลับไปเบิ่งไปไปดูให้นัทอีกรอบสองเพิ่นก็เลยเอาแบบรูปภาพสามีนัทน่ะ ไปให้อ่า หมอดูเบิ่งแล้วก็อ่าสะเดาะเคราะห์ให้นะคะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสะเดาะเคราะห์ให้เรียบร้อยก็บ่เป็นอิหยังแฮงดอกแต่ว่าเห็นจุดดำๆบัดทีนี้ก็เลยพ่อก็เลยพ่อแม่ก็เลยถามว่าเป็นจั่งใดเขาคือขายบ้านบ่ได้หยังประมาณนี้นะ ว่าให้เบิ่งแบบประมาณว่าพ่อน่ะสิเพิ่นบ่ได้บอกรายละเอียดอิหยังจักอย่างเลยค่ะเพียงแต่ว่าลองถามหมอดูเนี่ยว่าเพิ่นสิทักจั่งใดเพิ่นสิจั่งใดเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเพิ่นแบบว่าท้วงโป๊ะๆๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่า บ้านนี่ขายสิขายได้เด้นี่เพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าขายบ่ได้ คนที่ซื้อนี่รวยมีเงินพร้อมซุอย่าง เขาอยากได้แฮงว่าซั่นน่ะเขามาติดต่อสิซื้อแต่ว่า อ่าพอแต่เขาเข้าไปเขาพ้อคนเฒ่าสองคนยืนกางแขนสองคนเลยยืนกางแขนแบบเนี้ยสองคนเลยห้ามบ่ให้เขาซื้อ อันว่าอ่าคนเฒ่าสองคนแม่หญิงกับผู้ชาย ก็อ่าพ่อก็เลยถามว่าแม่นผู้ใดเพิ่นก็เลยว่าก็คนอยู่หั้นล่ะคนพักอยู่หั้นหมอดูว่าก็คนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นล่ะที่เขาอยู่เขาเคยอยู่เขาเคยอยู่ดนแล้ว เขาอ่าห้ามเขาบ่อยากขายเขาบ่อยากขายเขาก็เลยกางแขนไว้ พ่อก็เลยถามว่าเขาห้ามเฮ็ดหยังพ่อก็เลยถามเนาะทางหมอดูก็เลยว่าเป็นหมอแบบว่าอ่าหมอเขาทรงนำนะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ บัดทีนี้ก็เขาก็เลยบอกว่าอ่า อัน ผู้ชายกับแม่หญิงคนเฒ่าคนเฒ่าๆนั่นนะที่ว่าห้ามนั่นมันบอกว่าเพิ่นเป็นห่วงลูกชายนัทเพิ่นว่าเพิ่นเป็นห่วงอันหลานว่าซั่นน่ะห่วงหลานบัดทีนี้ก็ฮักลูกสะใภ้แฮงพ่อก็เลยถามว่าหลานคนใด ลูกสะใภ้คนใดทางผู้พ่อน่ะก็เลยสอหมอดูเนาะค่ะหมอดูก็เลยว่าลูกสะใภ้กับคนไทยนั่นเด้ว่าซั่นน่ะเอ้า คือฮู้บัดทีนี้พ่อว่าเอ้าคือฮู้เอาก็ฮู้เนาะก็เห็นเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าหมอดูน่ะเพิ่นหลับตาเว้าเด้อจ้ะเพิ่นหลับตาเพิ่นเข้าทรง บัดที่นี้ก็ ลูกสะใภ้คนไทยนั่นเด้ว่าซั่นนะเราฮักแฮงคือหยังนี่เราเป็นห่วงแฮงเด้ออันเห็นว่าเราเสียแล้วนั่นสองเฒ่านั่นนะ เราฮักลูกสะใภ้เราแฮงเราเป็นห่วงแฮงว่าซั่นนะ เรารักเราฮักหลานเราแฮงว่าหลานเราอันเป็นลูกเคิงเว้าเก่งๆอ่ะแม่บอกน้อยๆเว้าเก่งๆว่าซั่นนะว่าเป็นห่วงแฮงห่วงหลานห่วงลูกสะใภ้ว่าซั่นนะฮักลูกสะใภ้แฮงว่าซั่นนะ ก็เลยห้ามบ่อยากบ่อยากขายให้ผู้ใดว่าหวงบ้านหลังนี้แฮงหวงบ้านหลังนี้ไว้ให้ลูกสะใภ้กับหลานชายว่าซั่นนะทางพ่อน่ะก็เลยสอบถามว่าหลานชายคนใดหลานชายหลายเด้ว่าซั่นนะ ก็หลานชายนี่แหละลูกของลูกสะใภ้นั่นละว่าซั่นนะบอกว่าเก่งๆนั่นน่ะตาฮักคือหยังนี่ว่าอันพวกว่าคนเฒ่าสองคนนี่ฮักแฮงแพงแฮงว่าซั่นนะ ว่าห่วงไว้ให้ลูกสะใภ้กับหลานชายว่าเป็นห่วงเพราะว่านัดก็เพิ่นก็เลยแบบคล้ายๆกับว่านัดเป็นชาวต่างชาติเนาะมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองสินะแม่ย่าเราก็เป็นห่วงอยู่แล้วตอนเราอยู่เราก็เป็นห่วงนัดอยู่แล้วอะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะเราก็เลยยามเราเสียแบบเราก็เป็นห่วงลูกชายเรานำนะเพราะว่าสามีนัดเนี่ยเอานัดมาเนี่ยแม่ย่านัดก็ซอยสุอย่างเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ แล้วก็เลยเป็นห่วง บัดนี้ก็อ่า เพิ่นก็เลยแบบว่ากางแขนแบบว่ากันไว้แบบบ่ให้คนเนี่ยเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบให้คนจีนเนี่ยตัดสินใจแบบเปลี่ยนใจบ่ซื้อบ้านหลังนี้ให้สร้างบ้านหลังนี้นะนั่นล่ะเขาก็เลยเปลี่ยนใจฉับพลันเขาก็เลยบ่ซื้อซ้ำ บ้านหลังเนี่ยขายได้หลายล้านอยู่เด้อหมอดูก็เลยว่าจั่งซี้นะ ประมาณเนี้ยค่ะเพิ่นก็ทวงเนาะ บัดนี้อ่าหลังจากหั้นก็ เพิ่นก็เลยบอกว่า อันเฒ่าสองเฒ่าเนี่ย เราจมว่าเราอยากกินอันอิหยังนั่นอิหยังเหลืองๆแม่บนอันเพิ่นว่าขนมที่มันท่าอิหยังเหลืองๆแม่เพิ่นว่าจั่งซี้ทางหมอดูว่าเนาะค่ะ มักกินแฮงเด้อเพิ่นว่าเอาไปไหว้เพิ่นว่าเพิ่นก็ท้วงว่านัดน่ะเป็นลูกสะใภ้คนไทยจังได๋จะมาฮู้จักบอกกล่าวเพิ่นว่าทางลูกชายนำเพิ่นก็ติอันสามีนัดว่า เป็นหยังคือบ่บอกบ่กล่าวเพิ่นสิขายบงสิขายบ้านก็บ่บอกบ่กล่าวเพิ่นเฮ็ดข้ามหัวข้ามก้นเพิ่นประมาณนี้นะว่าเพิ่นก็อยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรตั้งแต่เพิ่นยังอันหนุ่มๆอยู่กับอันผัวเพิ่นนะปู่ย่าน่ะเพิ่นอยู่ดนแต่ใดแต่ไรหลายปีมาแล้วเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็อยู่เพิ่นก็ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นก็อยากให้สามีนัดเนาะค่ะแต่ว่ามันก็เป็นบ้านคนสองคนมันก็ให้บ่ได้ มาที่นี่ก็อ่าเพิ่นก็เลยว่า พ่อปู่แม่ย่านัดน่ะ คนเฒ่าสองคนเนี่ยเราอยากกินขนมขนมท่าหยังเหลืองๆเพิ่นว่าจั่งซี้ก็หมายถึงว่าอ่าขนมปังทาเนยอะค่ะพี่น้องพ่อปู่แม่ย่านัดเรามักกินประจำที่นัดดูแลเพิ่นนั่นล่ะค่ะที่นัดเฮ็ดให้เพิ่นกินยามเช้าน่ะ นั่นล่ะค่ะขนมปังกับเนยขนมปังทาเนย บัดนี้เพิ่นบัดนี้ก็เลยว่าอ่านัดก็เลยเพิ่นว่าก็อันลองไปไหว้เพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้นะหมอดูก็เลยว่าไปไหว้เพิ่น เอ่อไหว้อยู่อ่า หลุมฝังศพว่าซั่นนะไหว้อยู่หลุมฝังศพแล้วก็เอาขนมไปไหว้เพิ่นนำประมาณนี้นะคะเอิ้นบอกกล่าวเพิ่นขอเพิ่นให้ขายบ้านหลังนี้ให้ได้ประมาณนี้นะคะไปบอกไปกล่าวเพิ่น ขออภัยจ้ะ บัดนี้ก็เอ่อ นัทก็เลยบอกให้สามีฟัง บลาบลาบลาก็เว้าตามที่นัทเว้านี่ล่ะค่ะเอ่อว่าหมอดูว่าจั่งซั้นจั่งซี้ประมาณนี้สามีก็ยิ้มเพิ่นก็บ่เชื่อครึ่งก็เชื่อครึ่งแบบเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือเพิ่นแบบบ่เชื่อเลยบ่เชื่อค่ะพี่น้องหาว่าเราเพ้อเจ้อแบบคนฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องแบบประเพณีแต่ละละละบ้านเราก็เราก็เข้าใจเขาเข้าใจเราว่าถ้าเราเป็นเขาเราก็สิบ่เชื่อคือกัน แต่สามีน่ะเป็นคนที่แบบว่า ปากว่าบ่เชื่อเดะแต่ว่าใจใจนี่เชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่ง <laughs> บัดนี้พอแต่นัทเว้าหยังให้ฟังเรียบร้อยว่าเธอต้องไปไหว้แม่เธอเธอต้องบอกกล่าวนะเธอขายบ้านเธอบ่เคยแบบบอกกล่าวพ่อแม่เลยถึงแม้ว่าพ่อแม่เธอจะเสียไปแล้วเธอก็ต้องบอกกล่าวเพิ่นบอกเจ้าที่เจ้าทางประมาณนี้เนาะนัทก็เลยบอกสามีจั่งซั้นจั่งซี้บลาบลาบลา สามีก็เลย พอแต่นัทอ่าบอกเพิ่นแล้วนัทก็เลยย่างไปครัวนัทก็เลยว่าเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยฉันหยุดอากาศดีเธอก็หยุดคือกันลูกก็หยุดคือกัน ปะเฮาไปบอกกล่าวไปไหว้แม่ย่าไปหาแม่ย่าไปหลุมศพแต่เฮาก็ไปหลุมศพบ่อยอยู่ไปเยี่ยมแม่ย่าแต่ว่าเฮาต้องไปบอกกล่าวเธอก็ทำบ่ถูกอีหลีฉันก็ทำบ่ถูกอีหลีฉันเป็นลูกสะใภ้ฉันก็บ่ได้บอกกล่าวบ่ได้บอกเพิ่นเลยเกี่ยวกับการขายบ้านขายหยังบ่ได้ขออนุญาตเธอก็บ่ได้ขออนุญาตพ่อแม่เธอเลยเพราะว่าเราอยู่หันดนแล้วเธอสิมาขายบ้านแบบข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวเรามันก็ผิดอันเป็นประเพณีบ้านฉันมันจะเป็นแบบนี้เด้อแต่ว่าประเพณีบ้านเธอแบบไหนฉันบ่รู้แต่ว่าเธอต้องเชื่อเชื่อคำที่ฉันบอกเธอ เพราะว่า อ่าฉันเชื่อประเพณีแบบนี้มาตั้งแต่ใดแต่ไรตั้งแต่ฉันเกิดมาแล้ว อ่านางก็เลยว่าเธอบ่เชื่อเบิดเธอก็เชื่อครึ่งจักหน่อยก็ได้ก็ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้นางก็เลยย่างไปในครัวสามีก็เลยว่าเออมื้ออื่นเธออย่าลืมเด้อเธอก็อ่าอย่าลืมมีขนมปังบ่ล่ะมีน้ำชาอ่ามีบ่ล่ะเตรียมไว้เด้อหยังขวดนมขวดน้ำสามีก็ถามว่ามีธูปบ่ธูปเบิดยังไปเช็กเบิ่ง <laughs> สามีเป็นคนบอกนางให้ไปเตรียมข้าวของว่าเตรียมไว้มื้ออื่นเช้าเราจั่งค่อยไปไหว้แม่ย่านะ นัทก็เลยนี่แหละค่ะที่นัทอ่าจัดการนี่เตรียมพวกธูปเนี่ยค่ะเนี่ยประมาณเนี่ย เตรียมธูปเตรียมอ่าเฮ็ดขนมปังปิ้งเอาแพ็คใส่ในกล่องตามรูปเนาะค่ะตามวิดีโอเนี่ยค่ะแพ็คใส่แล้วก็มีธูปแต่ว่าธูปเพิ่นบอกว่าให้จุดแค่ดอกเดียวจุดบอกกล่าวผีเนาะค่ะแล้วนัทก็เตรียมอ่าขนมขนมบิสเกตนะคะพวกเป็นอ่าขนมคล้ายๆคุกกี้นะคะเป็นช็อกโกแลตนำแม่ย่าเพิ่นมักกินก็เลยเอาไปแล้วก็อ่าเอาน้ำชาใส่ในขวดน้ำแบบว่าอ่าเก็บความร้อนนะคะเอาไปนำแล้วเอาแก้วไปนำเนาะค่ะพี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะนัทก็เอาไปน้ำขวดน้ำก็เอาไป พอแต่ไปถึงมันก็มีคนอื่นเขาไปเยี่ยมศพปุ๊บไปเยี่ยมศพญาติเขาเจ้ายื่นสองคนสามคนนำนะพี่น้องทางสามีก็ว่าอุ้ยฉันอยากอายเขาเขาสิหาว่าฉันเป็นบ้าได้ฉันเฮ็ดแบบนี้ประมาณนี้ <laughs> ทางสามีว่าเธอไหวไปฉันจะยื่นบังว่าซั่น <laughs> สามีฉันจะยื่นบังแต่ว่าก็เลยว่าเนี่ยเธอไปเนี่ยเธอต้องเว้านะเธอบ่เว้าบ่ได้นะนางก็เลยกำชับสามีว่าเธอต้องคุยกับแม่กับพ่อเธอทางสามีว่าฉันเว้าออกเสียงบ่ได้เขาสิคนอื่นสิหาว่าฉันเป็นบ้าว่าซั่นนะ ก็เลยว่าทางสามีก็เลยว่าเดี๋ยวฉันจะคุยในใจกันแล้วกันฉันจะใส่ฉันจะ สามีก็เลยว่าเดี๋ยวฉันจะใส่สื่อจิตถึงพ่อแม่ฉันประมาณนี้เนาะสามีทางลูกก็ยื่นหัวเราะคิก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 แมทธิวตามภาษาเด็กน้อยบ่ฮู้เรื่องอีหยังนะคะก็ยื่น แต่ว่านัทก็บอกให้ลูกนัทอ่า say hello ปู่ย่าเนาะค่ะให้เว้ากับปู่ย่าอ่าลูกก็เว้าอยู่แต่ว่าก็ยื่นแบบอมยิ้มยื่นขึ้นหัวเราะว่านัทนั่งเว้าผู้เดียวนัทก็จุดธูปขึ้นละดอกเดียวสามีก็ยื่นบังไว้ว่าอย่างคนแนมเขาก็แนมมาด้วยจ้ะก็มีคนแนมมาอยู่ <laughs> ก็สิว่านัทเฮ็ดอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะนัทก็เอาแบบว่าขนมปังเอาจานไปนำค่ะเอาขนมปังวางแล้วก็เอาขนมอ่าบิสเกตนะคะวางนำแล้วก็มีน้ำชาสองแก้วแล้วก็อ่า น้ำชาแล้วก็น้ำเปล่าค่ะมีน้ำน้ำชาแล้วก็น้ำเปล่านำสองขวดเนาะค่ะแล้วก็นัทก็จุดธูปจุดธูปแล้วก็บอกกล่าวเพิ่นแล้วขออนุญาตเพิ่นเนาะค่ะบอกแม่ย่าปู่เอิ้นหมู่เพิ่นน่ะเอิ้นปู่กับย่าน่ะมากินมาดื่มน้ำชามากินขนมปังที่แม่ย่าชอบเนาะค่ะแล้วก็บิสเกตนำเนาะค่ะบัดนี้ พอแต่เว้าบ่ทันเท่าใด จักแมงมาทางใดลูกชายนัทเห็นลูกชายนัทว่า แม่แม่ว่าซั่นน่ะบอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะค่ะแม่แม่ว่าแมงน้อยๆแหมอยู่ในถ้วยน้ำชามาแต่มื้อเฮิงก็บ่จักว่าซั่นน่ะเหลียวเห็นมีสองโตว่าซั่นน่ะเอ้าบัดนี้ขนข่อยเริ่มลุกบัดนี้พี่น้องจ๋าขนนัทเริ่มลุกบัดเนี่ยตอนลูกท้วง นัทบ่เห็นตอนนัทไหว้นัทนัทก็แนมเด้นัทก็เอิ้นเด้แต่ว่าตอนมาน่ะมาตอนใดบ่รู้แมงตัวน้อยๆมีปีกพร้อมสองโตตัวหนึ่งอยู่ในในแก้วน้ำเรียบร้อยแล้วอีกตัวหนึ่งเกาะอยู่มองอันนี้อยู่มอง อันมองมองมองปากแก้วนะคะพี่น้องจ๋านั่นแหละค่ะ แล้วก็หลังจากหัน เอ่อ นัทก็บ่เห็นผึ้งอ่าสามีก็คล้ายๆว่าสื่อจิตในใจคุยกับแม่ย่าก็เงียบไปเนาะบัดนี้นัทก็เลยหันไปแนมอ่าบัดทีนี้นัทก็เลยแบบคุยกับแม่ย่าเนาะก็บอกเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นเอ่อขออนุญาตอ่าขายขอให้ขายบ้านหลังนี้ให้ได้เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยนัทก็ขอบคุณเพิ่นไปเนาะว่าที่ฮักที่เป็นห่วงนัทอิหยังนัทก็เว้าคือนัทสิให้นั่นล่ะเพราะว่านัทซาบซึ้งน้ำใจเพิ่นเนาะแบบเอ่อ ไปไปดูแล้วคิดแบบไปดูแล้วก็ได้ยินว่าเออเพิ่นฮักเฮาเพิ่นเป็นห่วงเฮาเพิ่นก็อยู่รอบๆเฮานี่ล่ะขนาดอยู่นัทพักอาศัยอยู่นี่วิญญาณเราก็ยังอยู่เป็นห่วงนัทเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนาะบัดทีนี้ เอ่อนัทก็เลยแบบว่าเออแบบขอบคุณเพิ่นที่ฮักที่เป็นห่วงเนาะทั้งนัททั้งลูกนัททั้งสามีแต่ว่า นัทกับสามีก็อยากย้ายเขาไปอยู่บ้านหลังนั้นแต่มันเข้าไปบ่ได้เพราะมันเป็นบ้านของน้องชายอีกผู้หนึ่งเป็นบ้านหุ้นกันซื้อก็เลยต้องแบบก็เลยแบบอยากขอร้องแม่ย่าพ่อปู่ให้ซอยให้ซอยเอ่อเหลือนัทกับสามีนัทให้ขอให้ขายบ้านหลังนี้ได้สิได้แบบว่าบ่ต้องคาราคาซังสิได้บ่ได้มีปัญหาทะเลาะกันกับน้องชายอีกผู้หนึ่งกับลูกชายเพิ่นอีกผู้หนึ่งนะจ๊ะนั่นล่ะค่ะนัทก็เว้าบอกกล่าวไปนัทเว้าออกเสียงนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเว้าออกเสียงกับแม่ย่าเว้าเป็นภาษาอังกฤษนำเว้าทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็เว้าทั้งภาษาไทยนำลูกชายก็นั่นยื่นหัวเราะนัทยื่นแบบขำนัทนะคะว่านัทเป็นบ้าเว้าผู้เดียว <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะบัดทีนี้ นัทก็เลยหันข้างพอแต่เว้าจบแล้วนัทก็ปักธูปลง นัทก็หันหลังไปผึ้งโตบักใหญ่อยู่ข้างหลังพี่น้องโตเดียว เอ้านัทก็เลยว่าเอ้าตกใจนึกนึกว่าแต่ผึ้งสิมาตอดนัทตกใจเบิดจักมาแต่ทางใดพี่น้องจ๋าผึ้งโตบักใหญ่นึงแหม บัดนี้ นัทก็เลยเงียบนัทก็ว่าแม่ย่าวิญญาณแม่ย่ารับรู้แล้วล่ะประมาณนี้นะนัทเห็นผึ้งผึ้งตัวใหญ่ตัวเดียว อยู่อยู่ข้างหลังเกาะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างๆนัทนะคะพี่น้องจ๋านั่นล่ะ นัทก็เลยบอกสามีกวักสามีว่าเธอ พ่อแม่เธอรับรู้แล้วล่ะน้ำชาเพิ่นก็มาดื่มแล้วประมาณนี้นะนัทก็เอิ้นมากินมาดื่มบัดนี้ลูกชายนัทก็เลยว่าเอ่อผึ้งตัวใหญ่อยู่เด้นัทก็เลยว่าอย่าไปไล่ผึ้งเด้อลูกเด้ออันนี้อาจจะเป็นวิญญาณแม่ย่าพ่อปู่ก็ได้ก็เลยวาจั่งซี้นะ นั่นแหละก็เลยว่าพ่อปู่แม่ย่ารับรู้แล้วลูกเอ้ยก็เลยวาจั่งซี้บอกกับลูกเนาะ มาที่นี่ก็ ผึ้งก็บ่ไปเด้อพี่น้องยังเกาะอยู่หันยังอยู่หันนัทก็หันไปแนมเนาะนัทก็อ่าเว้านั่นล่ะนัทก็เว้าว่าอ่า เอิ้นแม่ย่ามากินหลังจากหันเนาะนัทไหว้เสร็จแล้วนัทก็รอประมาณสิบนาทีบัดนี้พอแต่นัทจะลาเพิ่นนัทก็เลยหยาดทั้งอันนัทก็รินอ่าหยาดน้ำชาลงพื้นก็เอิ้นเพิ่นอีกรอบเนาะค่ะแล้วก็ขนมปังนัทก็บิเป็นเส้นน้อยๆวางบนพื้นไว้ให้เพิ่นสินะนะเพราะว่านัทเก็บจานแล้วนะนัทรอประมาณสิบนาทีนัทก็เก็บจานถูกบ่ต้องรอให้เบิดเนาะค่ะเพราะว่าประเพณีเพราะว่าบ้านเมืองนอกเขาจะอาจจะเป็นเป็นการแบบว่าเอ่อผิดกฎหมายก็ได้เฮาจุดธูปอยู่สถานที่นั่นนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ไฟหยังจังซี่นะมันก็เป็นสิ่งบ่ดีเพราะว่านัทไหว้เสร็จแล้วนะก็เอ่อดับนะคะพี่น้องดับธูปกะว่าแม่ย่าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นรับรู้แล้วทุกอย่างนะคะรอประมาณสิบนาทีนะก็ดับธูปเลยมันนี่ก็รินน้ำเปล่าหยาดน้ำเปล่าลงพื้นแล้วก็เอิ้นพ่อปู่แม่ย่ามากินนั่นล่ะค่ะแล้วก็ขอบคุณเพิ่นแล้วก็เว้ากับเพิ่นมีหยังในใจในใจนัทเว้ากับเพิ่นนัทบอกว่าถ้าพ่อปู่แม่ย่าได้กินอิ่มแล้วหรือว่ากินบ่อิ่มหรือว่าอยากได้หยังก็ให้เขามาในความฝันนัทให้มาบอกนัทว่าแม่ย่าพ่อปู่ต้องการอีหยังอยากกินหยังให้บอกนัทก็สิได้เฮ็ดไปให้นัทก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะหรือว่ามาในความฝันก็ได้หรือจั่งใดก็ได้นัทก็เลยว่าจั่งซี้นะแต่ว่านัท ขอความช่วยเหลือจากพ่อปู่แม่ย่าว่าดลบันดาลเนาะค่ะดลจิตดลใจให้คนที่เขามีเงินเป็นเศรษฐีก็ได้ให้เขาแบบว่าเอ่อ ตัดสินใจมาซื้อบ้านหลังนี้ให้คนที่แบบว่าบ่มีปัญหาอิหยังเลยให้แบบว่ามีเงินมีความพร้อมให้เขาเขามาติดต่อซื้อบ้านหลังนี้ให้ได้เพื่อที่จะได้แบบว่า มันต้องมีปัญหากับน้องชายอีกต่อไปมันจะบ่ได้คาราคาซังเนาะค่ะพี่น้องมันจะได้แบบเศร้าหงุดหงิดใจเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้มันแบบว่ามันรำคาญใจมันเหนื่อยใจทะเลาะกันไปทะเลาะกันมากับน้องชายบ่จบบ่สิ้นเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสามีนัท นั่นล่ะค่ะก็เลย บอกกล่าวเพิ่นไปหลังจากหันลูกชายนัทก็มาฝันหลายฝันเห็นแม่ย่าสองคืนลูกชายนัทเนาะค่ะฝันเห็นแม่ย่าก็บอกว่านัทฟังนัทก็ขนลุกเนาะค่ะแต่ว่านัทตอนนั้นไปไหว้บอกกล่าวเพิ่นนัทก็ขนลุกคือกันนัทก็ขอโทษเพิ่นไปว่านัทอ่าข้ามหัวเพิ่นอีหลีว่าแบบว่าบ่ได้บอกกล่าวเพิ่นว่าสามีขายบ้านทั้งนัททั้งนัททั้งสามีก็บ่ได้บอกกล่าวเพิ่นเลยบ่มีผู้ใดบอกเพิ่นเลยประมาณนี้เนาะค่ะก็ขอโทษเพิ่นไปเนาะค่ะแต่ว่าเวลานัทสวดมนต์นัทก็เป็นคนมักสวดมนต์อยู่แล้วพระคาถาชินบัญชรที่นัทเคยบอกให้ฟังเนาะค่ะถ้าบ่ได้ติดตามนัทอีหลี นัทก็อุทิศบุญกุศลให้กับพ่อปู่แม่ย่านะนัทก็เอิ้นชื่อเพิ่นประจำนะคะพี่น้องจ้านั่นล่ะ หลังจากหันนัทก็อธิษฐานเนาะค่ะอธิษฐานกับแม่ย่านัทอุทิศบุญกุศลให้เพิ่นเนาะค่ะนัทอธิษฐานว่าให้พ่อปู่แม่ย่าเนี่ยดลจิตดลใจให้มีคนมาซื้อบ้านหลังนี้ให้ได้ภายในเร็ววัน หลังจากหันสองมื้อพี่น้อง แต่ว่าตอนที่นัทไหว้ไหว้บอกกล่าวแม่ย่านั่นมันก็ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ้า มาที่นี่ หลังจากที่นัทสวดมนต์นัทขับรถไปเฮ็ดงานเนาะค่ะนัทก็สวดมนต์ไปนำนั่นแหละนัทก็อธิษฐานไปนำ หลังจากหันสามีเลิกงานมาสามีก็เลยมาบอกนัทว่ามีคนมาติดต่อซื้อบ้านหลังนี้แล้ว สาก็เลยว่าแน่นะว่าซั่นน่ะสามีก็เลยว่าต้องรอเบิ่งอีกทีนึงเดี๋ยวทนายเดี๋ยวทนายสามีโทรมาบอกอีกทีนึงว่าซั่นน่ะมาทีนี้มื้อหลังมาสามีว่าอืมเขาเจ้าอยากซื้อบ้านหลังนี้อีหลีว่าซั่นน่ะแต่ว่ามันก็มันก็ดีใจค่ะสามีว่าดีใจอยู่แต่ว่าบ่ทันอุ่นใจเพราะว่าบ่ทันได้เซ็นสัญญาแต่ว่าเขามาติดต่อซื้อบ้าน ก็พอดีมื้อนี้ได้จดหมายพอดีว่า เขาส่งจดหมายมาแบบว่า ทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยในการซื้อขายบ้าน แต่ว่า เขาสามารถแบบว่ายกเลิกเขาก็ได้เพราะว่าเขาบ่ทันได้เซ็นสัญญาเนาะค่ะ ตอนนี้คือจังคือว่า รออ่า รอคนอ่ารอการเซ็นสัญญากัน ระหว่างคน ซื้อกับคนขายเนาะค่ะเซ็นสัญญาตกลงกันว่าซื้อขายถูกต้องเรียบร้อยแล้วประมาณนี้ค่ะถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องจ๋านั่นล่ะค่ะ ลูกชายนัทก็ฝันร้ายนะคะฝันร้ายเห็นแม่ย่านัทจะได้ไปนอนกับลูกชายเป็นหมู่ลูกชาย ย้านย้านแม่ย่าแต่ว่าก็ ก็บอกลูกชายได้ว่าแม่ย่าก็เป็นห่วงเพิ่นก็ฮักหนูล่ะเพิ่นก็ ถึงมาวนเวียนอยู่แต่ว่านัทก็เวลานัทสวดมนต์นัทก็อุทิศบุญกุศลให้เพิ่นอยู่ว่าอ่าอย่ามาหลอกมาอันนี้ กวนหลานเด้อแต่ว่านัทก็บอกเพิ่นแล้วว่าเอิมถ้าเป็นห่วงเป็นหยังก็เดี๋ยวสิบอกหลานให้ว่าแม่ย่าฮักแม่ย่าห่วงนัทก็บอกลูกประจำเด้อจ้ะว่าเออวิญญาณแม่ย่าเลาห่วงเลาฮักลูกนะประมาณนี้นัทก็นั่งคุยกับลูกอยู่ค่ะก็บอกลูก แต่ว่าภาษาเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องจ๋าก็ ประมาณนั้นนะคะ <laughs> ค่ะนัทก็ มาบอกให้ฟังเนาะค่ะว่าการซื้อขายบ้านมันก็บ่ได้แบบว่าใช้เรื่องง่ายๆเนาะค่ะมันก็ต้องแบบว่าตาม step step ไปตามขั้นตอนไปบ่แม่นคือบ้านเฮาแบบว่าเว้าง่ายๆแบบว่าซื้อขายบ้านมีเงินอ่าไปแบบกองปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยประมาณนี้มันต้องมีการเซ็นสัญญาอาจจะเมืองไทยอาจจะมีการเซ็นสัญญาคือกันตามกฎตามอันนี้ขั้นตอนคือกัน แต่ว่ามันอาจจะง่ายกว่าเมืองนอกเนาะค่ะเมืองนอกนี่โอ้ step ตาม step อันนั้นอันนี้จู้จี้จุกจิกเนาะค่ะทางทนายเขาเจ้าก็ต้องแบบว่าให้ความยุติธรรมระหว่างคนขายแล้วก็คนซื้อเนาะค่ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าสิมาซื้อกันแบบโอ้ยบ่ได้เช็คบ่ได้หยังคือแบบมันต้องละเอียดยิบพี่น้องจ๋าการซื้อขายบ้านนัทก็ภาวนาค่ะว่าขอให้แบบประสบผลสำเร็จในการขายบ้านเร็วๆนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัทลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ